ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งบ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์โฮโรแก๊งน่ารักน่ารักทั้ง สิบสอง ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์โฮโรแก๊งที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ เรื่องย่อละครเรื่องนางแค้น ความเกลียดฝังแน่น ความแค้นฝังจิต ความผิดฝังลึก อย่านึกว่าจะตายดีในคืนแสงจันทร์สลัว เสียงเพลงรักร้าวเจ็บลึกจากคณะคาบาเร่เพลินพิมาน ดังแว่วผ่านเงียบดูหลอนประสาท จนทำให้ตั้งโอ ช่างแต่งหน้าประจำคณะที่เข้ามาเก็บของขนลุกหัวใจแทบหยุดเต้น เพราะมันเพลงประจำตัวของใครบางคนที่ทั้งเหวี่ยงทั้งวีนและเพิ่งเสียชีวิตไป ตั้งโอวิ่งหนีสุดแรงเกิดแต่ไม่ทันเสียแล้ว เมื่อร่างขาวซีดใบหน้าอาบเลือด แววตาแดงฉานด้วยแรงความเกลียดชังของซินดี้ปรากฏขึ้นมาแสยะยิ้มอย่างอาฆาตพร้อมจะล้างแค้นทุกคนที่มีส่วนในการตายของเธอให้ตายตกไปตามกัน หกเดือนก่อนหน้านี้ซินดี้คือนางโชว์ซุปตาที่ไม่ได้โด่งดังเฉพาะการแสดงแต่ดีกรีความเบี่ยงวีนของเธอได้สร้างกระแสความยี้ให้กับทุกคนในคณะไม่ว่าจะเป็นป้ามี่หรือเจ๊มดแดงนางโชว์วัยเก๋าและโกกิ นางโชว์รุ่นน้องแอปใสที่พยายามก๊อปปี้ทุกอย่างที่เป็นซินดี้ภายใต้หน้ากากที่แสนร้ายกาจ ซินดี้กลับซ่อนความเหงาโดดเดี่ยวเอาไว้เพราะพื้นฐานครอบครัวที่แตกร้าวเนื่องจากพ่อของซินดี้รับไม่ได้ในเพศที่เธอเลือกแล้วผ่านทะเลาะกับแม่โทษว่าแม่เลี้ยงเธอไม่ดีจนแยกทางกันซินดี้คิดว่าตัวเองเป็นต้นเหตุจึงหนีออกจากบ้านมาพร้อมกับดวงใจแมวเปอร์เซียที่แม่ให้เป็นของขวัญวันเกิดเพื่อให้มันเป็นตัวแทนความรักระหว่างเธอกับแม่ซินดี้รักและหวงแหนดวงใจมากทุกเวลาที่เศร้าหมดหวังซินดี้ก็จะมีเพียงดวงใจแมวน้อยตัวนี้เท่านั้นที่เธอยึดไว้เป็นเพื่อนปลอบใจ ความแข็งกร้าวปากกล้าสู้ยิบตาเป็นเพียงเกราะกำบังจิตใจที่บอบบางของซินดี้เพื่อให้พ้นจากพวกปากหวานก้นเปรี้ยวที่พร้อมจะเอารัดเอาเปรียบหาผลประโยชน์จากเธออย่างเช่นนายรังอดีตสามีแมงดาที่เลิกกันไปแล้วแต่ยังชอบมาไถเงินจนซินดี้ทนไม่ไหวแทงนายรังเลือดอาบขณะที่ซินดี้นึกว่านายรังตายแล้วป้ามี่ทำทีผ่านมาเจอแล้วเข้าไปช่วยเหลือโดยไม่รู้ว่าป้ามี่กับรังวางแผนหลอกให้ซินดี้เชื่อใจและลวงซินดี้ไปขายให้กับเสี่ยเพื่อเอาเงินไปแบ่งกับรังที่ทำเป็นแกล้งตายเมื่อซินดี้รู้ความจริงจากตั้งโอว่าเห็นรังกับป้ามี่อยู่ด้วยกันจึงวางแผนซ้อนแผนทำให้รังกับป้ามี่สลบแล้วจับทั้งคู่มัดแช่น้ำกลางทะเลตั้งโอกับหมวดบุลินตำรวจแผนกสืบสวนที่ได้รู้จักกับตั้งโอโดยบังเอิญเพราะเคยเข้าใจผิดคิดว่าตั้งโอขายบริการตามมาหาซินดี้ไว้และพาซินดี้ป้ามี่รังไปไกลเกลี่ยกันที่โรงพัก ขณะที่บุรินทร์กับการดาตำรวจหญิงคู่หูกำลังสอบปากคำซินดี้บุรินทร์ขอดูบัตรประชาชนของตั้งโอเพื่อนำไปประกอบสำนวนแต่ตั้งโอแกล้งบอกว่าลืมเอามาเพราะกลัวบุรินทร์จะรู้ความจริงว่าตั้งโอเป็นผู้หญิงที่ปลอมตัวมาเป็นสาวประเภทสองเพราะแพรวาเจ้าของคณะเพลินพิมานเป็นคนขี้หึงมากจึงตั้งกฎรับพนักงานที่เป็นสาวประเภทสองและผู้ชายเท่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ภาวัตสามีจอมเจ้าชู้นอกใจ ตั้งโออยากเป็นช่างแต่งหน้าเหมือนกับพี่ชายแท้ๆที่เคยเป็นช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์แต่เกิดอุบัติเหตุจนทำให้มือสั่นแต่งหน้าไม่ได้อีกจึงต้องหันมาเปิดร้านอาหารโดยมีตั้งโอกับเข้มเพื่อนสนิทของเธอช่วยเหลือขณะที่กำลังสอบสวนซินดี้อยู่แพรวากับทิพย์เลขาส่วนตัวก็มาถึงโรงพักและเคลียร์ปัญหาทุกอย่างให้ซินดี้พร้อมกับสัญญาว่าจะจัดการป้ามี่ไม่ให้มาหาเรื่องซินดี้ได้อีกโดยที่ไม่ต่อว่าอะไรซินดี้เลยทั้งที่ในใจลึกๆก็ไม่ชอบนิสัยของซินดี้นักแต่เพราะซินดี้เป็นดาวเด่นที่ทำเงินให้กับคณะจึงต้องอดทนทำดีด้วย โกกิอิจฉาซินดี้จึงวางยาซินดี้แล้วให้ภาวัตเข้ามาปล้ำพร้อมกับแอบถ่ายคลิปเอาไว้ให้แพรวาดูซินดี้พาร่างกายและจิตใจที่บอบช้ำไปหาเผ่าชายหนุ่มคนรักหวังหาที่พึ่งแต่กลับพบว่าเผ่ากับโกกิแอบมีสัมพันธ์กันแถมพอกลับมาถึงที่พักยังพบว่าแมวของตัวเองถูกฆ่าตายความทุกข์ที่ประดังประเดเข้ามาทำให้ซินดี้ตัดสินใจฆ่าตัวตายบุรินมาเจอซินดี้เข้าพอดีจึงช่วยชีวิตซินดี้ได้ทันพร้อมเตือนสติซินดี้ให้รู้จักรักตัวเองรู้จักให้อภัยเพราะการให้อภัยเป็นวิธีเดียวที่จะปลดปล่อยความทุกข์ให้หมดไปจากจิตใจได้ซินดี้ประทับใจบุรินที่ทำให้เธอมีกำลังใจจึงสัญญากับบุรินว่าจะไม่ฆ่าตัวตายอีกซินดี้ตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองและเผชิญปัญหาทุกอย่างจึงขอให้บุรินมาดูโชว์ของเธอในคืนถัดไปแต่ความตั้งใจอันสวยงามและภาพฝันในอนาคตกลับกลายเป็นจุดจบที่โหดร้าย ในการแสดงคืนสุดท้ายซินดี้ไล่ตั้งโอไม่ให้มาแต่งหน้าเพราะเธอจะบรรจงแต่งหน้าตัวเองเพื่อขึ้นโชว์ให้บุรินที่สัญญาว่าจะมาดูซินดี้ใส่อารมณ์ถ่ายทอดบทเพลงประจำตัวสะกดคนดูแต่สิ่งที่ทุกคนไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นเมื่ออยู่ๆไมโครโฟนในมือซินดี้หล่นลงพื้นมือทั้งสองข้างจับที่ลำคอน้ำลายฟูมปากดวงตาเบิกโพลงจ้องมองไปที่ตั้งโอแพรวาโกกิภาวัตป้ามี่เจ๊มดแดงแล้วก็ทิพย์ด้วยความอาฆาตเพราะได้เห็นสายตาที่ไม่เป็นมิตรจากหลายๆคนซินดี้รู้ทันทีว่าเธอถูกวางยาและก่อนที่ซินดี้จะทิ้งร่างลงกับพื้นขาดใจตายซินดี้จึงสาปแช่งด้วยความแค้นว่าทุกคนที่ทำกับกูไม่มีทางตายดี หลังจากซินดี้ตายไปหกเดือนตั้งโอเข้าไปเก็บของในโรงละครแล้วรื้อเจอกล่องเสื้อผ้าชุดนางโชว์ของซินดี้ตั้งโอคิดถึงการโชว์ของซินดี้เลยหยิบชุดนางโชว์ขึ้นมาสวมแต่เมื่อตั้งโอพลั้งไปโดนเข็มกลัดเสื้อจนเลือดไหลหยดลงบนชุดทำให้วิญญาณซินดี้ได้รับการปลดปล่อยออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ตามแรงอาฆาตพยาบาทเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปรอติดตามชมได้ในละครเรื่องนางแค้นทางช่อง Workpoint